กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอโซน ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ เป็นความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนาน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ซึ่งการกระทำสิ่งเหล่านั้น มาจากใจล้วนๆ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย วันนี้แอดเลยจะพามาดู เหตุการณ์สุดแสนประทับใจ ระหว่างคนกับสัตว์ ก่อนไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แอดด้วย ณที่เหมืองแห่งนี้เหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตได้จมอยู่ในดินโคลนทำให้ผู้คนเนี่ยต้องทำการช่วยเหลือ โดยวิธีการก็คือใช้รถแบ็คโฮตักมันขึ้นมา หลังจากช่วยอยู่นานสองนาน ก็สามารถช่วยมันได้สำเร็จ และสิ่งที่จมอยู่ก็คือเจ้ากวางน้อยตัวนี้นั่นเอง ฉลามตัวนี้ได้รับบาดเจ็บจากการที่ถูกของแหลมๆปักเข้าที่หัว ซึ่งคาดว่าจะเป็นมีดพกนะคะ ไม่รู้ว่าใครทำร้ายมัน หรือเป็นอุบัติเหตุกันแน่ ทำให้มันเนี่ยต้องว่ายน้ำมาขอความช่วยเหลือจากนักดำน้ำเพื่อให้ช่วยดึงสิ่งที่อยู่บนหัวออกให้ คงจะเจ็บมากเลยนะเนี่ย น่าสงสารจริงๆ เจ้าเต่าตัวนี้ก็เช่นกัน มันได้ว่ายเข้ามาหานักดำน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ มันมาขอให้ช่วยอะไรนะหรอ ก็เหมือนว่าตรงกระดองของมันเนี่ยจะมีหอยเกาะอยู่นะสิ ทำให้นักดำน้ำต้องหยิบออกให้ทันที แม่พอหยิบออกให้ก็ว่ายพริ้วเชียวนะ เจ้าหมาตัวนี้นะคะจมอยู่ในธารน้ำแข็งไม่สามารถขึ้นมาได้ ทำให้ผู้คนที่พบเห็นเหตุการณ์จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ แต่การช่วยนะคะก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเล แต่ยังไงสุดท้ายก็สามารถช่วยได้สำเร็จ หลังจากนั้นเจ้าหมาก็ได้รับการรักษาตรวจเช็คร่างกายจนแข็งแรงเป็นปกติ แม่พอแข็งแรงแล้วก็น่ารักซะจริง คลิปนี้อันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเอาเขาไปเกี่ยวอยู่บนนั้นได้ยังไง แต่ก็นะ ติดแล้วก็ต้องช่วยแล้วแหละ ผู้คนจำนวนมากให้ความช่วยเหลือมัน ใช้บันไดดันมันไปตามเส้นเชือก หรือสายไฟแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ จนในที่สุดก็สามารถช่วยมันได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ได้ขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อจะยิงยาสลบใส่ช้างตัวหนึ่ง ซึ่งเหมือนว่าช้างตัวนี้จะได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากเท้าหน้าฝั่งขวาของมันไปโดนกับดักเข้า เจ้าหน้าที่ได้ทำการรักษามันจนเสร็จ แต่แผลนั้นก็น่ากลัวจริงๆ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ อาจจะมีขาดแน่ๆ ก็เล่นเข้าไปลึกซะขนาดนั้น ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนก็ต้องการน้ำเหมือนกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์มีพิษอย่างงูเห่า อย่างที่ทราบกันดีว่างูเห่านั้น เป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆ แต่งูที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรเลย มันมาขอเพียงน้ำกินเท่านั้น กลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของลูกสุนัขจิ้งจอก ที่ได้มาขอความช่วยเหลือจากพี่ทหาร ให้ช่วยนำขวดที่ติดอยู่บนหัวออกให้ แอดก็งงอยู่เหมือนกันนะคะว่ามันเข้าไปติดได้ยังไง พี่ทหารก็แสนใจดีใจดี ไม่รอช้ารีบปล่อยให้ลูกสุนัขจิ้งจอก เป็นอิสระจากขวดทันที เจ้าหมาน้อยตัวนี้เหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บ ทำให้ผู้คนต้องเข้าไปช่วยเหลือ ท่ามกลางสุนัขผู้เป็นแม่ ที่เฝ้าลูกน้อยอยู่ไม่ห่างเลย ก็ความเป็นแม่เนาะ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ ก็ต้องห่วงลูกกันทั้งนั้น หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหมาน้อยก็ได้รับการรักษาและหายเป็นปกติ ลูกช้างตัวนี้เผลอตกลงไปในหลุม และไม่สามารถขึ้นมาได้ นั่นทำให้การช่วยเหลือจากมนุษย์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ถ้าจะให้อุ้มขึ้นมาก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะน้องก็ไม่ได้ตัวเล็กๆเลย ดังนั้นจึงต้องใช้รถแบ็คโฮเพื่อทำทางให้น้องเดินขึ้นมาได้อย่างสะดวก หลังจากขุดอยู่นานสองนาน น้องก็สามารถเดินขึ้นมาได้สำเร็จ คลิปสุดท้ายเป็นคลิปของเจ้าแรดคูน ซึ่งหัวของมันเนี่ยได้ไปติดอยู่กับล้อรถยนต์ ทำให้ชายคนนี้ต้องเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นเจ้าของล้อนั่นแหละค่ะ เขานะคะต้องราดน้ำมันเพื่อให้น้ำมันออกมาได้ง่าย หลังจากช่วยอยู่นานแสนนาน เจ้าแรดคูนก็หลุดออกมาได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยให้มันวิ่งเข้าป่าไป ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ